ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปจิรายุสนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Bitkub ดอท คอม ซึ่งเราเป็นหนึ่งใน สาม บริษัทที่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังนะครับให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลได้ถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ BLOCKCHAIN แล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับ คนทั่วโลกเนี่ยกำลังจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตถึงเกือบ ห้าพัน ล้านคน แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางล่าทางด้านธุรกิจเนี่ยก็จะออนไลน์มากขึ้นนะครับ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยก็จะไหลเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลมากขึ้น เราจะเรียกมันว่า digital economy แปลว่าอะไร ถ้าลองสังเกตง่ายๆเนี่ยบริษัทที่ไม่มี digital strategy เนี่ยพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยจะโดน impact นะครับโดนกระทบเห็นได้ชัดชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับบริษัทที่มี digital strategy นะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่ภายในปลายปีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้ว ถ้าเรายังมี mindset ที่จะขายแค่นะครับให้บริการแค่คนไทยแค่ เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยตลาดมันเล็กลงนะครับแล้วในอนาคตคนก็จะไปใช้ เวลานะครับใช้กิจกรรมนะครับทำ economic activities เนี่ยบนโลกออนไลน์มากขึ้นที่เราเรียกว่า digital economy นะครับ market size จะใหญ่มากขึ้นเยอะเลย สังเกตง่ายๆเนี่ย ธุรกิจส่วนใหญ่ที่มันเป็นอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดในยุคไหนเนี่ยคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในในต้นทุนที่ถูกที่สุดอยู่แล้ว แล้วในเมื่อเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยมันเป็นการช่วยในการเร่งนะครับให้การบริการต่างๆเนี่ยเข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้ในระยะเวลาที่สั้นนะครับแล้วก็ ในจำนวนที่มากมายมหาศาลได้ สังเกตได้ชัดเลยครับพอโควิด สิบเก้า มาเนี่ย บริษัทที่มี Digital Strategy เนี่ยจะไม่โดนกระทบนะครับถ้าลองเราลองไปดูหุ้น Amazon Apple นะครับ Microsoft หรือหรือ Google เนี่ยหุ้นเขาขึ้นมาตลอดเลยในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับคนไปใช้บริการออนไลน์มากขึ้น เพราะว่า พอรัฐบาลประกาศ shutdown มาเนี่ยคนไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้าน แล้วก็ทำธุรกิจแบบ physical ได้ เพราะว่าระยะทางเป็นปัจจัย แต่ธุรกิจที่มี Digital Strategy เนี่ยมันไม่ต้องมีระยะทางมาเป็นปัจจัย ทุกคนสามารถแค่ขยับแค่นิ้วโป้งก็สามารถเข้าถึงบริการนั้นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่พอโควิดมาเนี่ยมันจะเป็นการเร่งเทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยให้ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกเราต้องรีบที่จะต้องปรับตัวเนี่ยให้ธุรกิจของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลมากขึ้นนะครับต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงบริการของเราโดยการแค่ขยับแค่นิ้วโป้ง แค่นั้นเองนะครับแล้วตลาดของเราเนี่ยก็จะใหญ่มากขึ้น เพราะโลกของเราตอนนี้เนี่ยกำลังเชื่อมกันใน rate ที่นะครับเร็วแล้วก็แรงนะครับ Impact เนี่ยมันเร็วแล้วก็แรงมากแปลว่าอีกไม่นานเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์นะครับทำธุรกิจอยู่ในโลกออนไลน์นะครับใช้เวลาอยู่ในโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่ ตอนนี้โลกของเราเนี่ยมันเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับหรือเราเราจะเรียกมันว่า exponential ใน rate ของการพัฒนาทุกๆวันเนี่ยมันโตใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่ rate ในในอดีต เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเร็วขึ้น แล้วก็มี impact ที่ที่แรงมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่เราเนี่ยต้องปรับตัวให้ทันนะครับมี mindset ที่เปิด อย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆนะครับบริษัทไหนที่สามารถปรับตัวได้เร็วเนี่ยก็จะได้โอกาสจากสิ่งที่เรียกว่า disruption opportunity แต่บริษัทไหนที่ปรับตัวไม่ทันเนี่ยอันนี้ก็คือความเสี่ยงของบริษัทกลุ่มนั้นนะครับมันสำคัญมากที่บริษัทที่อยู่ในยุค Internet Century เนี่ยจะต้องนะครับทำสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation ทั้งในองค์กรแล้วก็นอกองค์กรนะครับถ้าพูดถึงเรื่องนอกองค์กรก่อนเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องดูแล้วว่า consumption trend เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงพอโควิดมันมานะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างทุกวันนี้เนี่ยถ้าร้านอาหารไหน ไม่ได้เป็น photo studio เนี่ยเขาเขาขายอาหารไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ยให้มูลค่ากับรูปภาพใน Instagram มากกว่าอาหารที่เขากินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นหนึ่งใน consumption consumption trend ที่ที่ผู้ประกอบการยุคใหม่ต้องต้องเข้าใจ Digital Economy เนี่ยครับมันจะมีความสำคัญต่อเมืองไทยมาก ๆ เลยนะครับเพราะว่าลองดูภาพรวมเนี่ยเมืองไทยเราเป็น mobile driven economy นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยคนไทยคนหนึ่งมีมือถือถึง หนึ่งจุดสี่ เครื่องนะครับ mobile penetration มัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือถ้าลองดูถึงในใน data ของอินเทอร์เน็ตนะครับ Internet penetration เนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คนไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับแปลว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันพร้อมแล้วที่ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยขยับเขยื้อนจาก physical economy ไปเป็น digital economy ได้นะครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยคนไทยมีมือถืออยู่แล้วเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับแล้วภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคนส่วนใหญ่ทั่วโลกจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตถึง ห้าพัน ล้านคน แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรา run บริษัทหรือ run ประเทศเนี่ยเราไม่ควรจะยึดติดกับแค่เจ็ดสิบ ล้านคนละนะครับซึ่งระยะทางเป็นปัจจัย แต่ถ้าเรามี digital strategy เนี่ยเราสามารถที่จะให้บริการคนทั่วโลกขายผลิตภัณฑ์นะครับให้กับคนทั่วโลก จี ดี พี ของเมืองไทยเนี่ยจะโตขึ้นมหาศาลเลย ซึ่ง ยี่สิบ ปีแรกเนี่ยถือว่าเมืองไทยผิดพลาดนะครับที่เขาไม่เปิดใจรับสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต ทำให้แพลตฟอร์มต่างๆ เป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ในการสื่อสาร ไลน์ ในการสื่อสาร Zoom ใช่ไหมครับ Google Amazon บริษัทใหญ่ๆที่มี Impact ต่อ จี ดี พี ต่อประเทศเนี่ย นะครับไหลไปต่างประเทศทั้งหมดเลยเป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดเลย คนไทยกลายเป็น Technology User เราไม่ใช่ Technology Provider นะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่เราจะต้องรีบปรับตัว แล้วก็สร้างนะครับ innovation ใหม่ๆนะครับที่คนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆ เพื่อที่จะดึงนะครับ capital นะครับหรือ จี ดี พี เนี่ยเข้ามาในประเทศไทย บวกกับข้อมูลของลูกค้า รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ที่เราไปใช้แพลตฟอร์มต่างชาติ ถ้าเราลองเอามือถือขึ้นมาเนี่ยลองคิดดูว่ามีแอปไหนที่เป็นของคนไทยบ้างที่พวกเราใช้ทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้ว เหลือแอปสุดท้ายคือแอปธนาคารแค่นั้นเอง นะครับแล้วภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าธนาคารปรับตัวไม่ทันนะครับ regulation ปรับตัวไม่ทันรัฐบาลไม่สนับสนุนอาจจะเป็นแอปสุดท้าย ที่คนไทยเลิกใช้ ก็ได้ เราอาจจะกลายเป็นเมืองขึ้นทางด้านเทคโนโลยีก็ได้ เราไม่ใช่แค่ จี ดี พี จะไหลไปต่างประเทศอย่างเดียวเนี่ยข้อมูลของลูกค้าเนี่ยข้อมูลของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะไหลออกไปต่างประเทศทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้มันมันสำคัญมากที่เมืองไทยควรที่จะต้องมีเป็นเทคโนโลยี company ที่เป็นของพวกเราในประเทศ เพื่อที่จะเพิ่ม Impact ต่อ จี ดี พี ของประเทศให้ประเทศไทยเนี่ยโตอย่างก้าวกระโดดได้ ไม่งั้นเราก็จะ stuck อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า middle income trap ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาโตแบบก้าวกระโดด เพราะเขาเอาเทคโนโลยีนำหน้าในการ run ประเทศนะครับ ความจริงโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่แล้วทุกวัน แต่สิ่งที่โควิดมันมาเนี่ยมันเป็นการแค่เร่งนะครับในการทำให้มันเปลี่ยนแปลงใน rate ที่ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกถ้าลองดูข้อมูลเฉลี่ยเนี่ยใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมาอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์แผงที่ผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์โซลาร์แผงนะครับต้นทุนมันลดลงมาถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า นะครับใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมา หรือถ้าลองดู Wind Power Energy เนี่ยนะครับต้นทุนมันลดลงมาถึง ยี่สิบห้า เท่า หรือดูแค่คอมพิวเตอร์ชิปก็พอนะครับตอนปี สองพันเก้า เนี่ยชิปหนึ่งมัน สองหมื่น ดอลลาร์นะครับพอมาปี สองพันสิบสี่ แค่ ห้า ปีเนี่ยชิปหนึ่งเหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ ใครจะไปเชื่อว่าไอ้มือถือที่อยู่ในกระเป๋าของเราทุกวันนี้เนี่ยมี computing power มากกว่าตอนที่เราส่งคนไปดวงจันทร์ การพัฒนาของโลกมันมันมันเร็วมาก ๆ อยู่แล้ว แล้วพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนตามใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ มันมี Data บอกชัดเจนเลยครับว่ายกตัวอย่างง่ายอย่างเทคโนโลยีตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเข้าถึงคนหรือลูกค้าเนี่ยห้าสิบ ล้านคนได้ ยุคแรกเนี่ยโทรศัพท์บ้านเนี่ยใช้เวลาถึงต้อง ห้าสิบ ปีกว่าจะเข้าถึง ห้าสิบ ล้านคนนะครับพอมาถึงโทรทัศน์เนี่ยใช้เวลาเหลือแค่ ยี่สิบสอง ปี หารครึ่ง นะครับเข้าถึง ห้าสิบ ล้านคน พอมาถึงอินเทอร์เน็ตเหลือแค่ สิบสี่ ปี เข้าถึง ห้าสิบ ล้านคน พอมาถึงมือถือใช้เวลาแค่ เจ็ด ปีนะครับ Facebook ใช้เวลาแค่ สี่ ปีเข้าถึง ห้าสิบ ล้านคน WeChat ใช้เวลา หนึ่ง ปี ล่าสุด Pokemon Go ใช้เวลาแค่ หนึ่ง เดือนเข้าถึง ห้าสิบ ล้านคนนะครับลูกค้าเนี่ยยอมรับเปิดใจในการเข้ามาศึกษาทดลองใช้เทคโนโลยีเนี่ยใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วทุกวัน นะครับแต่แค่พอโควิดมาเนี่ยมันมันเป็นการสิ่งมันมีพอโควิดมันมาเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า forced disruption มันทำให้ คนจำเป็นต้องเปลี่ยนใน rate ที่ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนแปลงตามโลก ถ้าเราหยุดอยู่กับที่เนี่ยอันเนี้ยคุณการันตี failure failure แน่นอนล้มเหลวแน่นอน เพราะโลกมันเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณหยุดอยู่กับที่เนี่ยคุณจะเป็นกลุ่มคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นการลดความเสี่ยงนะครับในการล้มเหลว เพราะอย่างน้อยคุณ deviate ไปกับโลกนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยหรือไม่ปรับตัวเนี่ยเสี่ยงกว่าคนที่เปลี่ยน หรือคนที่ปรับตัวในยุคที่เราเรียกว่า Internet Century สำหรับคนทั่วไปอะครับเราใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม มันจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า humanization นะครับอย่างทุกวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่บางทีใช้ ไลน์ โทรไปต่างประเทศ โทรหาเพื่อน โทรหาครอบครัวข้ามประเทศเนี่ยโดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาใช้อินเทอร์เน็ตหรือเขาใช้ ที ซี พี ไอ พี ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าคอนเซปต์ที่เรียกว่า humanization ใช้เทคโนโลยีโดยที่ พวกเขาไม่รู้นะครับแล้วเทคโนโลยีมันจะออกมาใน rate ที่เร็วแล้วก็แรงแล้วก็จำนวนมันจะมากมายมหาศาลมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่าง สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีไอแอปสีเขียวที่ใช้กัน สี่สิบเอ็ด ล้านคนในการคุยกันส่งสติ๊กเกอร์หากันนะครับเกิดขึ้นมาแค่ สิบ ปีคนใช้กันเกินครึ่งประเทศ สี่สิบเอ็ด ล้านคนนะครับสิบ ปีที่แล้วเรายังไม่มี iPad สิบ ปีที่แล้วเรายังไม่มี Instagram สิบ ปีที่แล้วยังไม่มี Uber Grab นะครับ Line Man Food Panda นะครับ Bitcoin Blockchain เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาน้อยกว่า สิบ ปี และภายในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่จะออกมาใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยมันจะเร็วและแรงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งที่เราคิดว่ามันเร็วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีการเปิดใจนะครับกล้าที่จะทดลองนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆ มากขึ้น เพราะว่ายังไง เพราะว่าถ้าใคร ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าใครใช้ ไลน์ ในการ ทำธุรกิจก่อนเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับก็ได้เปรียบคู่แข่งที่ไม่ยอมใช้ ไลน์ ในการคุยกับลูกค้า นะครับ ก็ยังกลับไปต้องคนที่ไม่ได้ใช้ ไลน์ ก็ยังต้องเสียนาทีละ สามสิบ บาท หกสิบ บาท โทรข้ามประเทศ แต่ใครที่เปิดใจทดลองใช้ ไลน์ ก่อนก็โทรข้ามประเทศฟรีนะครับไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายต่อไป เพราะฉะนั้นพอเทคโนโลยีมาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคนเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น เข้าถึงการบริการต่างๆ ที่ต้นทุนที่ต่ำมากๆนะครับแทบจะฟรีทำให้ประหยัดเวลานะครับเข้าถึงบริการต่างๆ ด้วยต้นทุนที่ถูกลง แล้วก็มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนทั่วไปเนี่ยคือต้องเปิดใจแล้วก็เข้ามาศึกษา แล้วกล้าที่จะทดลองนะครับสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ประโยชน์จาก innovation ที่ที่โลกเราเนี่ยออกมาให้ทุกคนใช้กันนะครับ